สวัสดีครับ ผมตัวแทนจากบริษัทอุตสาหกรรมมิตรเกษตร จำกัดนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับในเรื่องของ Happy Workplace Model นะครับ การเสริมสร้างองค์กรแห่งความสุขนะครับ เป็นกระบวนการพัฒนาบุคลากร ให้มีเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ขององค์กร นะครับ เพื่อให้องค์กรมีความสามารถและเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงนำพาองค์กรไปสู่ความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ เช่น พัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงาน พัฒนากระบวนการทำงาน พัฒนาให้พนักงานมีส่วนร่วมในการคิดวิเคราะห์นำเสนอแนวทางแก้ไขในปัญหาที่พบในการทำงานนะครับ จนกระทั่งสำรวจค่าเฉลี่ยแห่งความสุข เราได้มีการสำรวจค่าเฉลี่ยความสุขก่อนและหลังนะครับ ก่อนนะครับเราสำรวจจากร้อยละ 58.8 นะครับ แล้วพอหลังพอเราสำรวจเสร็จแล้วเรามาปรับปรุงเราเข้าโครงการ Happy Workplace ปุ๊บเนี่ย ค่าเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้นนะครับคือ 67.78 โดยพบว่าพนักงานมีขวัญกำลังใจ และมีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรมากขึ้น นะครับ มีบรรยากาศในการทำงานที่ดี มีการทุ่มเทในการทำงานมากขึ้นนะครับ การขาดลา การขาดงาน การลากิจ การลาป่วย และการมาทำงานสาย รวมถึงการลาออกนะครับ และอุบัติเหตุในงานลดน้อยลง การสร้างองค์กรแห่งความสุข จะทำอย่างไร ให้องค์กรของท่านเป็นตัวอย่างและนำไปใช้ได้จริง นะครับ องค์กรแห่งความสุขนะครับ ถ้าเราปฏิบัติตามบันได 9 ขั้นของ Happy Workplace เนี่ย มันจะสู่การทำให้องค์กรเนี่ยไปสู่การยั่งยืนนะครับ บันได 9 ขั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมี 1 ประกาศนโยบาย Happy Workplace นะครับ โดยผู้บริหารระดับสูง 2 คือแต่งตั้งคณะทำงาน Happy Workplace นะครับ 3 จัดการแถลงนโยบาย 4 การอบรมให้ความรู้ Happy Workplace กับพนักงานทุก ระดับนะครับ 5 ทำการสื่อสารโฆษณาประชาสัมพันธ์ 6 จัดทำแผนกำหนดตัวชี้วัด และจัดทำงบประมาณนะครับ 7 ดำเนินกิจกรรม Happy Workplace ตามแผน 8 ประเมินผลแล้วก็บันทึกข้อมูล 9 คือทบทวนระบบที่มันผ่านเข้ามา ถ้าเกิดคุณทำได้ตาม 9 ข้อนี้นะครับ มันจะทำให้ Happy Workplace ของคุณเนี่ยสามารถดำเนินการต่อได้ เพราะ ใน 1 ปีที่จะทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอะไรที่ไม่มีข้อบกพร่อง หรือมีการปรับปรุง เราก็จะประชุมคณะทำงาน เพื่อทบทวนกิจกรรม นะครับให้มันส่งผลต่อไปต่อปีต่อไปว่าในกิจกรรมที่เราจะต่อยอดเนี่ยมันมีปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง แล้วเราจะปรับปรุงอะไรบ้างนะครับ ในการทำกิจกรรมทุกครั้งนะครับ คุณต้องประเมิน 3F นะครับ 3F มีอะไรบ้าง ก็มี 1 Feeling 2 Finding 3 Future นะครับ มันก็ส่งผลให้ว่าในอนาคตคุณจะพัฒนากิจกรรมเหล่านี้ได้อย่างไร การพัฒนาองค์กรแห่งความสุขนะครับ ควบคู่กับการทำกิจกรรม นะครับ การพัฒนาองค์กรแห่งความสุขควบคู่กับการพัฒนาผลิตภาพให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับ เรามีการทำอะไรไปแล้วบ้างหนึ่งนะครับ โครงการยกระดับเพื่อเพิ่มศักยภาพฝีมือและสมรรถนะแรงงานรองรับไทยแลนด์ 4.0 นะครับ เรามีการอบรมหลักสูตรนะครับ ช่างเคี่ยวพันธุ์ดี นะครับ เป้าหมายนะครับคือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคี่ยวน้ำตาลทรายดิบนะครับ พนักงานที่เข้าร่วมโครงการนะครับ สามารถทำยิวเปอร์เซ็นต์เคนได้ 99.43% นะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ที่เราทำได้คือ 97.89% นะครับยิวปีนี้เพิ่มขึ้น 1.54 นะครับ เราได้น้ำตาลทรายดิบเพิ่มขึ้นนะครับ 1,087.24 ตัน ครับ คิดเป็นมูลค่าที่เราได้กลับมานะครับ คือ 956,771 บาท 20 สตางค์นะครับ ตรงนี้ ข้อ 2 นะครับ เรามีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อลดปัญหา PM 2.5 นะครับ คือ 1 เราสร้างบ่อตกตะกอน ขี้เถ้าเพื่อดักจับฝุ่นนะครับ 2 เราทำระบบบำบัดอากาศนะครับ Waste Scrubber เพื่อดักจับฝุ่นกลิ่นและควันนะครับ 3 เรามีการจัดทำมาตรฐานเฉพาะ ใน มาตรฐานเฉพาะตำแหน่งงานช่างเคี่ยวน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์นะครับ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวสำคัญนะครับในการขับเคลื่อน Happy Workplace Model นะครับ จะเป็นในเรื่องของ นะครับ ของ Business Outcome นะครับตัว QCDSMEEE ก่อนอื่นเลยนะครับ จากก่อนที่เราจะเข้าองค์กรของ Happy Workplace นะครับ แล้วด้านผลิตภาพเนี่ย ก่อนและหลังนะครับ เรามีการสำรวจนะครับประเมินเบื้องต้นนะครับ ความหวานที่ติดไปกับหม้อกรองกากอ้อยนะครับ เมื่อปีที่ผ่านมาเมื่อปี 2561 นะครับ อยู่ที่ 4.34% นะครับ พอปี 2562 นะครับ เราอยู่ที่ 2.95% นะครับ คิดเป็นมูลค่าที่เราได้กลับคืนมานะครับ อยู่ที่ 310,965.60 บาทนะครับ ความหวานที่ติดไปกับ กากอ้อยนะครับ เมื่อปี 2561 นะครับ อยู่ที่ 2.51% นะครับ ส่วนปี 2562 นะครับเราอยู่ที่ 2.27% นะครับ เราได้ความหวานกลับมานะครับคิดเป็นมูลค่า อยู่ที่ 458,766.64 บาท การเพิ่มยิวเปอร์เซ็นต์เคจากเมื่อครั้งที่เมื่อก่อนหน้านี้นะครับจากปี 2561 นะครับเปอร์เซ็นต์เคนะครับอยู่ที่ 97 ยิวเปอร์เซ็นต์เคอยู่ที่ 97.89% นะครับและปี 2562 นะครับยิวเปอร์เซ็นต์เคอยู่ที่ 99.43% นะครับ เราได้ ยิวเพิ่มขึ้นนะครับ 1.54% นะครับคิดเป็นมูลค่าก็อยู่ที่ 956,771.20 บาทนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับจากที่บอกไปนะครับว่าเรามีการสร้างบ่อตกตะกอนขี้เถ้าเพิ่มนะครับแล้วเราทำ waste scrubber เพิ่มแล้วระบบบำบัดอากาศเพิ่มนะครับตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องอีกเรื่องนึงคือในความถูกต้องในการคัดแยกขยะนะครับเรามีการคัดแยกขยะเรามีการอบรมพนักงานให้ทิ้งขยะนะครับในจุดที่บริษัทกำหนดไว้ นะครับเราสามารถ คัดแยกและนำขยะไปขายนะครับสร้างมูลค่าได้นะครับประมาณ 2,000 บาทนะครับ การทำ CSR นะครับ ปี 2561 นะครับไม่มีการทำ CSR เลยนะครับแต่มา ปี 2562 นะครับเรามีการทำ CSR ให้กับชุมชนนะครับ ประมาณ 2 ครั้งนะครับ ในมูลค่าที่มันกลับเข้ามาสู่บริษัทนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับอยู่ที่ 1,728,503 บาท 44 สตางค์นะครับเนื่องจาก สถานการณ์โควิดนะครับแพร่ระบาด นะครับจนทำให้เราไม่สามารถทำกิจกรรม แรกในช่วงแรกได้อย่างเช่นกิจกรรม Morning Talk นะครับกิจกรรมเช้าวันเสาร์ ออกกำลังกายกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่กิจกรรมส่งน้ำพระและก็กิจกรรมงานเลี้ยงขอบคุณพนักงานนะครับ ที่เราไม่สามารถทำได้ในช่วงแรกนะครับถ้าเกิดสถานการณ์โควิดดีขึ้นกิจกรรมพวกนี้จะกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับตามแผนกิจกรรมที่เราได้วางไว้ นะครับในส่วนกิจกรรมนะครับที่เรามีเพิ่มเติมนะครับก็จะมีการปลูกผักสวนครัวในโรงงานนะครับโรงเรียนในโรงงาน การจัดทำโครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ SME 4.0 นะครับประจำปีงบประมาณ 2563 นะครับกับสถาบันฝีมือแรงงาน 4 ราชบุรีนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เพิ่ม productivity และก็ลดการสูญเสียนะครับ กิจการจัดทำโครงการเพิ่มผลิตภาพด้วยเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงประจำปีงบประมาณ 2563 นะครับร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับอันนี้จะเป็น Internet of Things หมายถึงว่าเราจะเก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์นะครับเพื่อเราสามารถทำให้ เราสามารถนำระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้สามารถทำให้เราวิเคราะห์ และแก้ไขปัญหา ได้ถูกต้องและแม่นยำนะครับ โครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเชิงป้องกันอย่างยั่งยืนนะครับ Vision Zero ประจำปีงบประมาณ 2563 นะครับ กับสถาบันความปลอดภัย แล้วก็เป็นโครงการจัดทำ Jet Condenser และโครงการจัดทำ Cooling Tower อันนี้จะเป็นโครงการเพิ่มเติมในปี 2563 ที่เรากำลังจะทำเพิ่มเติม นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นสิ่งที่เรานำเข้ามาพัฒนาเพื่อไม่ ให้โครงการ Happy Workplace เนี่ยมันหยุดอยู่กับที่ นะครับ คณะทำงานต้องคิดต้องประชุมและนำเสนอต่อผู้บริหารนะครับ จัดทำแผน แล้วว่าปี 2562 เนี่ย 63 เนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเพื่อเพิ่มเพื่อต่อยอดจากปี 2562 เข้ามานะครับ คือข้อคิดนะครับว่าคือการทำงานเนี่ย องค์กรของเราเนี่ยเป็นต้นแบบได้อย่างไรได้เป็นต้นแบบให้กับโรงงานอื่นได้อย่างไร ก็ในสิ่งที่เราทำเรามีตัวอย่างเรามี case study นะครับ เราถึงสามารถเป็นองค์กรต้นแบบที่ดีได้ ถ้าบริษัทไหน ถ้าบริษัทเพื่อนบ้านหรือบริษัทใกล้เคียงอยากจะเข้ามาเรียนรู้นะครับบริษัทก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษา นะครับ อย่างหนึ่งนะครับความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันเกิดขึ้นจากพนักงานทุกคนในองค์กรนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญของ Happy Workplace ครับ ขอบคุณครับ